สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้ารถบ้านสหยานยนต์ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้จะมารีวิวเป็นคันนี้เลย น้องนะคะเป็น TOYOTA REVO สองจุดสี่ นะคะ ตัวนี้เป็นตัว Mid นะรองท็อปนะคะ แล้วก็เป็นยกสูงนะคะ Pre Runner คันนี้นะคะ มันเป็นไฟ แอล อี ดี นะคะ สวยมาก นะคะ ตามนี้เลยนะคะ ลูกค้าสภาพดีกริบๆนะคะ มาพร้อมล้อแม็กนะคะ จากโรงงานเลยสวยนะคะ แบบนี้อ่ะ มาดูที่ภายในกันดีกว่า
คันนี้เป็นสี่ประตูนะ ลูกค้ากระจกปรับไฟฟ้านะคะ อ่ะเบาะหนังสภาพดีมาก
อ่า
เบาะหนังรอบคันเลยนะ
ใช่
แล้วก็ที่สำคัญคันนี้เป็นเบาะไฟฟ้านะคะ
ปรับไฟฟ้า
เบาะไฟฟ้าเป็นเกียร์ธรรมดานะ คันนี้พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันกับเลขไมล์วิ่งมาอยู่ที่
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นนะคะคันนี้เป็นปียี่สิบเอ็ดนะเลขไมล์หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นนะคะแล้วก็มาที่หน้าจอตัวนี้นะคะจอรีโวแท้เลยนะคะระบบสัมผัสก็คือใช้งานได้ปกตินะใช้งานได้ทุกอย่างเลยต่อบลูทูธฟังเพลงได้นะคะมามาที่ด้านล่างคันนี้นะคะระบบแอร์เย็นเจี๊ยบเลยนะคะปกตินะแล้วก็เกียร์ธรรมดานะคะดูจากสภาพภายในแล้วลูกค้าไม่โทรมเลยพลาสติกยังไม่ได้แกะเลยนะคะด้านบน
อืม
ไม่มีร่องรอยการใช้งานใดๆเลยนะคะ
ก็ถือว่าสภาพดีเลยนะคะ
ใช่
ค่อนข้างดีเลย
ใช่
เพราะว่ารถวิ่งมาหลักแสนกิโลเนาะแต่ก็คือสภาพดีมากๆเลยนะคันนี้นะลูกค้ารถมือเดียวนะอ่าด้านหลังก็คือสภาพดีนะคะเบาะหนังรอบคันให้ดูเลยนี่เป็นแบบนี้เลยนะคะ
แสน
ก็คือเดิมๆ เดิมๆนะคะ
เดิมเดิมสนิทเลยนะคะอ่ะล้อล้อแม็กสวยมากสวยมากจริงๆมาที่
อ่ะ สวยสวยมาก
ด้านท้ายคันนี้นะเป็นตัวมิดนะมีกล้องมองหลังนะคะเป็นตัวมิดมีกล้องมองหลังอ่ะแม็กไลเนอร์นะคะสภาพดีเลยนะคะไม่มีร่องรอยการแตกเสียหายใดๆทั้งสิ้นมาส่วนด้านล่างนะคะคันนี้เดิมนะบอกเลยว่าเดิมสนิทเลยนะคะแต้มสีครบนะคะไม่มีสนิมนะคะลูกค้า มา
คันนี้มีทั้งกล้องมองหลังแล้วก็มีตัวเซ็นเซอร์อยู่ด้านท้ายกันชนให้ด้วยนะคะ
ใช่
อ่ะคันนี้ก็คือพร้อมใช้งานเลยลูกค้าท่านใดสนใจเดินทางเข้ามาดูรถได้ที่สหยานยนต์นะคะถนนรัตนธิเบศร์ตั้งอยู่ที่จังหวัดนนทบุรีมีที่เดียวมีสาขาเดียวนะคะรถสวยๆสภาพดีรถมือเดียวแบบนี้นะมีเลือกให้เลือกมากกว่าร้อยคันเลยทีเดียวอ่ะเดี๋ยวเรามาดูเครื่องยนต์ด้านหน้ากันดีกว่าค่ะ
อ่ะเครื่องยนต์คันนี้นะคะเป็นเครื่อง สองจุดสี่ นะคะปียี่สิบเอ็ดนะรับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมเลขไมล์แท้นะคะคันนี้บอกเลยว่ามีใบคุ้มครองให้จากสคบและอีกอย่างหนึ่งศูนย์ warranty เขาเนี่ยอีกห้าปีแสนห้าโลนะคะอันนี้ปีสองพันยี่สิบเอ็ดยังไม่หมดนะลูกค้าซื้อไปเข้าศูนย์ได้เลยนะคะรับประกันไม่มีแน่นอนมามาดูที่ราคาคันนี้กันดีกว่านะคะ Toyota Revo นะคะ สองจุดสี่ Mid นะคะ Highlander คันนี้เกียร์ดาเนาะเกียร์ธรรมดานะคะราคาเขาเนี่ยจะอยู่ที่ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ลูกค้าหายากนะราคานี้ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถทักเข้ามาได้เลยที่เพจรถบ้านสหยานยนต์นะคะ หรือโทรเบอร์โทรหน้าเพจได้เลยสำหรับวันนี้นะคะ ขอลากันไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ